มาวันนี้จะคุยถึงเรื่องของเด็กบอกไม่ใช่เมืองไทยใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
ต่างชาติอายุ9ขวบเรียนจบมัธยม จริงๆจบมัธยมจะต้องเท่าไหร่15 16 17
10
ประมาณ17
18 17 18ประมาณนั้น
10 17 18จบมัธยม
ค่ะ
พร้อมที่จะเข้าต่อ
วิทยาลัย
เดี๋ยววันละ9ขวบนี่อยู่ประมาณไหนอะป.4 ป.5
9 ขวบป.3
ป.3 เหรอ
เด็กถ้าคนไหนเรียนเร็วก็ป.4
โอ้นี่จบมัธยมแล้ว
จบแล้วก็วางแผนจะเรียนวิทยาลัยแล้วมี plan ว่าตัวเองชอบอะไรจะทำอะไรและจะเป็นอะไรในอนาคตแล้วด้วย
คือมองไปถึงอนาคตเลยโอ้ต้องให้เขานะอ่ะจากประเทศอะไรครับ
ใช่ อเมริกาค่ะ ต้องถามแบบนี้ว่าโหเรานี่ตอน9 ขวบพี่ตั้มเราทำอะไรกันอยู่ตอนนั้น
โอ้โห ผมจะบอกดีลูกหินด้วยยังไม่แน่ใจเลยว่าไอ้โตไปจะเป็นอะไรยังไม่รู้เรื่องงงอยู่เลยนี่คือวางอนาคตไว้แล้วว่า จะทำงานอาชีพอะไรอย่างไรโอ้
ใช่เพราะเขารู้ความต้องการรู้ว่าตัวเองอะชอบอะไร
นะ ใช่ใช่ใช่
แล้วหลักในการที่จะเป็นคนเก่งอย่างน้องเนี่ย
อืม
เอาจริงนะพี่ตั้มน้องบอกมามันคือมันเรื่องที่ง่ายมากเลยแต่บางทีเราอาจจะคิดว่ามันง่ายจนเกินไปจนเราแบบไม่ได้หันไปมองว่าเฮ้ยมันคิดอย่างนี้ได้นะ
อืม เหรอ อ่ะยังไงบ้าง
คือน้องคนนี้อายุ9 ขวบพี่ตั้มน้องชื่อว่าเดวิดบาโลกัน
อืม ผู้ชาย
เด็กชายเดวิดบาโลกัน
อืม อ่า
เป็นน้องเด็กชายวัย9 ขวบเองพี่ตั้มค่ะในรัฐเพนซิลเวเนียของอเมริกาเขาอะนะ
อืม ฮะ
ออกมาสร้างความฮือฮาในวงการของเด็กๆวงการการศึกษาของเขาเลยเพราะว่า
ครับ อืม
เขาเนี่ยสามารถเรียนจบในระดับมัธยมปลายแล้วที่สำคัญกำลังต่อนะจะเข้าเรียนต่อในระดับวิทยาลัยแล้ว
ครับ
ในขณะที่ถ้ามองย้อนกลับไปเพื่อนข้างบ้านนะคะ เพื่อนข้างบ้านของน้องที่เล่นด้วยกันอะไรอย่างเนี้ยนะยังเรียนอยู่ในระดับป.3
อืม
ป.4 อยู่เลย
อืม
แล้วน้องก็เลยกลายเป็นเด็กที่อายุน้อยที่สุดนะคะพี่ตั้ม
ครับ
ที่จบจากโรงเรียน Rich Cyber Charter ในรัฐเพนซิลเวเนียแล้วก็กำลังจะเข้าศึกษาต่อที่วิทยาลัย
อืม
Bucks County Community ด้วย
แสดงว่าต้องคือโตกว่าวัยไม่ใช่ว่าตัวนะความคิด
ความคิดจริงพี่ตั้ม
เนาะ
เด็ก9 ขวบมีบทสัมภาษณ์มีภาพที่น้องไปสัมภาษณ์นะคะกับ
อ่า
รายการ Good Morning America
อ่า
แล้วก็ยังมีอีกรายการข่าวคือหลายรายการเลยพ
คีรับ
่ตั้มไปนั่งกับคุณพ่อคุณแม่ไปนั่งกับครอบครัวเนี่ย
อ่า
คือน้องไม่เหมือนเด็ก9 ขวบเลยค่ะ
อืม
ควบคุมกิริยาตัวเองการวางตัวการวางใบหน้าสายตาที่มองพี่ตั้มไม่เหมือนเด็กเลยอะ
อืม เหรอ
แล้วน้องก็บอกว่าจริงๆแล้วที่น้องก็ทำได้เช่นนี้เนี่ยเด็กคนอื่นก็ทำได้นะ
อืม
จบวัย9 ขวบ10 ขวบสามารถที่จะเรียนในระดับวิทยาลัยอะไรแบบนี้ได้เขาบอกทริคง่ายๆเลยแค่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเก่งอะไร
ครับ
พอเรามีโอกาสทำอะไรเยอะ โอกาสที่เราจะได้เลือกอ่ะช้อยมันก็จะเยอะกว่าคนอื่นไงอย่างพี่ตั้มทำ5อย่างหนูทำ 20 อย่างหนูก็รู้ว่าหนูทำอะไรได้
อืม อืมอืมอืม ใช่
ใช่ไหม
ทุกอย่างก็อยู่ที่ผู้ปกครองนะเพราะว่าเด็กเขาจะไปทำเองก็ไม่ได้จริงไหม
ใช่ ใช่ก็คือผู้ปกครองก็คือส่งเสริมแล้วเขาบอกว่าครอบครัวคนเนี้ยนะส่งเสริมมากเลยคือรู้ว่าอ่ะหนูเนี่ยไม่ถนัดวิชานี้นะแต่ชอบอันนี้ก็ส่งเสริมเลยตัวไหนน้องถนัดน้องชอบน้องเก่งน้องก็ทำเลยส่วนเวลาว่างน้องก็มีนะคะพี่ตั้มน้องคือเด็กคนนึงแหละ
ถูกถูก อ๋อ อืม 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 ครับ
ก็จะหมดไปกับการสร้างหุ่นยนต์
อืมฮึ
น้องสร้างหุ่นยนต์ <laughs> ใช่
สร้างหุ่นยนต์
แล้วก็จะดูวิดีโอออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องของดาราศาสตร์แล้วก็สรีรวิทยาโลกันก็บอกว่า
เออ
ไปพูดกับอีกรายการหนึ่งสถานีโทรทัศน์
อืม
ABC ก็บอกว่าในตอนแรกเนี่ยนะเขาก็ไม่ได้ตั้งเป้าหรอกที่จะเรียนในระดับวิทยาลัยอะไรให้มันเร็วขนาดนี้
อา
คือจริงๆก็อยากจะไปเรื่อยๆแต่บังเอิญหรือไม่บังเอิญก็ไม่รู้มันกลับมีความเป็นไปได้เพราะว่า เขาสามารถทำได้อะพอเขาทำได้ก็ทำไปเรื่อยๆพอทำไปเรื่อยๆมันกลับกลายเป็นว่าเขาทำได้ไว
อืม อืม อา
ทำได้ดีด้วยนะคะเขาก็เลยทำไป
อืม
ความฝันของน้องเลยนะก็คืออยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นนักดาราศาสตร์เป็นนักฟิสิกส์แล้วก็เขาสนใจมากเลยโดยเฉพาะเรื่องของหลุมดำซูเปอร์โนวา
อืม อืม อือฮึ อือฮึ ดูเด็ก9ขวบ
ความฝันของน้องพี่ตั้ม
<chuckles> ก็ต้องให้เขาอะเพราะเขาก็คิดไปเยอะเลยอะใช่ไหมคือแบบมองไปไกลใช่ๆ
ใช่เขามองไกลมาก